เคยเห็นต้นเตี้ยๆใบหยักขึ้นตามริมทางบ้างไหมคะ นั่นแหละค่ะ น้ำนมราชสีห์ สมุนไพรพื้นบ้านที่ชื่ออาจฟังดูดุดันแต่สรรพคุณนี่ดีเกินคาด ข้อดีของน้ำนมราชสีห์ หนึ่ง ช่วยแก้ท้องเสียเรื้อรัง สารสำคัญในต้นสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้ท้องเสียได้ สอง รักษาโรคริดสีดวงทวาร ช่วยลดการอักเสบและห้ามเลือด สาม แก้ปวดกระเพาะอาหาร นิยมนำมาชงเป็นชาดื่ม สี่ ช่วยขับน้ำนมในสตรีหลังคลอด ตามภูมิปัญญาไทยใช้ต้นแห้งต้มน้ำกิน ห้า แก้อาการหอบหืดและไอเรื้อรัง มีฤทธิ์ต้านการหดเกร็งของกล้ามเนื้อทางเดินหายใจ หก ใช้ภายนอกห้ามเลือด น้ำยางสีขาวจากต้นสามารถป้ายแผลสดเล็กๆ ช่วยให้เลือดหยุดไหลเร็วขึ้น ข้อเสียและข้อควรระวัง หนึ่ง น้ำยางอาจระคายผิวหรือเยื่อบุตา ถ้าสัมผัสตาอาจทำให้แสบหรือตาอักเสบ สอง ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์เพราะอาจมีฤทธิ์กระตุ้น มดลูก สาม ห้ามกินมากเกินอาจทำให้คลื่นไส้หรือระบบย่อยอาหาร ระคายเคือง สี่ ควรใช้ภายใต้คำแนะนำของผู้มีความรู้ด้านสมุนไพร วิธีใช้เบื้องต้น ใช้ต้นแห้งหนึ่งกำมือต้มน้ำดื่ม ประมาณ สามถึงห้า นาที ไม่ควรต้มซ้ำนานเกิน หรือใช้ภายนอกโดยใช้ยางสีขาวทาเฉพาะแผลเล็กๆเท่านั้น ธรรมชาติมอบยาให้เราแต่อย่าลืมว่า สมุนไพรก็ต้องใช้ให้เป็นถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีจริงค่ะ